สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเหรียญ1 บาทกาญจนานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่าไม่ได้มารีวิว หลอกลวงหรืออะไร และผมไม่ได้บอกว่าผมรับซื้อนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ มีคอมเมนต์เข้ามาวันนี้นี่เองครับ ผมก็บอกว่าผมไม่ได้รับซื้อ ผมก็ไม่ได้รับซื้อด้วย และผมก็ไม่ได้รีวิวนะครับ เราแค่มาดูกันเฉยๆครับ แบบไหนราคาแพง เห็นมีคนว่าหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น โอเคครับ และต้องบอกท่านผู้ชมนะครับ ผมเป็นมือใหม่นะครับ ผมไม่ได้เก่งนะครับ ดูไม่เป็นด้วยซ้ำครับ ใครมีความรู้ก็มาแลกเปลี่ยนกันครับผมท่านผู้ชม ช่องผมไม่ได้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องผมมันเป็นช่องขายเหรียญครับ แต่ที่ทำไมไม่มีการ เขียนคำติดต่อ เพราะว่ายังไม่มีใครซื้อไงครับ ผมก็เลยยังไม่ได้เขียนครับ ช่องนี้เป็นช่องขายเหรียญนะครับท่านผู้ชมหากพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ช่องนี้ช่องขายเหรียญดูเหรียญแค่นั้นเองครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้บรรยายนะครับ เพราะว่าผมบรรยายไม่เก่งครับ ขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เราจะมาดูกันอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม ขอโทษจริงๆครับ ผมจะไม่บรรยายแล้วนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนเลยครับผม
Brown skin thing, I call it Hennessy. Smart intellectually, connected by energy. Read a chapter of a book through her eyes, call that telepathy. I'm the OG, purebred like a pedigree. Yeah, come here, girl, come get it from my motorcycle. Come ride me like a motorcycle.